ช่วยมิลินด้วย ช่วยมิลินด้วย มิลินช่วยมิลินด้วย
นี่มันคุณหนูมิลินที่หายตัวไปนี่
ช่วยมิลินช่วยมิลิน
คุณอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
ช่วยมิลิน ช่วยมิลิน มิลิน
เมื่อไหร่จะเจอหลานฉันสักทีเนี่ยทำอะไรกันอยู่
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอคุณหนูมิลินแล้วครับ
เจอที่ไหน
มากับคนจรจัดครับ
จรจัด
แม่ ไหนๆก็เจอมิลินแล้วอะรีบเซ็นสัญญาดีกว่าไหม
เซ็นสัญญาอะไรล่ะในหัวแกมีแต่เรื่องงานหรือไง
แม่คะแต่ว่าวินก็เป็นห่วงมิลินเหมือนกันนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าหลานฉันเป็นอะไรไปฉันไม่ยกอะไรให้พวกแกเด็ดขาดเลยนะพาฉันไปหาหลานหน่อย
เชิญครับ
มิลิน
อยู่ในนี้นะ
มิลิน
ทำอะไรอ่ะ
ช่วยมิลินด้วยมิลินช่วยมิลินด้วยช่วยช่วยมิลินด้วย
หมอคะฉันฝากหลานหน่อยค่ะไมเคิลเอาตัวไอ้นี่ออกไป
ช่วยมิลินด้วย แม่มิลิน มิลิน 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 มิลินช่วยมิลินด้วย
หมอฉันฝากหลานด้วยนะ
ได้ครับ
ไป แกบอกมา แกเป็นคนลักพาตัวมิลินไปใช่ไหม
ไม่ได้ลักพาตัวไม่ได้ลักพาตัวนี่เป็นเพื่อนมิลินนี่เป็นเพื่อนมิลิน
มานี่นี่ลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมา ฮะ นี่เราปากแข็งเหรอ มิลินเป็นลูกเศรษฐีใช่ไหมฮะเลยแล้วพาตัวเขาไปเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ได้โกง
ฮะ
ไอเอ๋อ แกใช่ไหมลักพาตัวหลานสาวฉันอะ
ไม่ ไม่ได้ลักพาตัวเลย มันเกิดมิลินพาไปหามิลินได้ไหมไปหามิลินได้ไหม
ดูดูแล้วอ่ะ เขาก็ไม่ได้เหมือนจะเป็นคนร้ายเลยนะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ช่วยหลานสาวเราจริงๆ
ไปไกลเลยของสกปรกเนี่ยผมว่ามันวางยาพิษไปในนี้แล้วเพื่อที่จะเรียกค่าไถ่อะคนแบบนี้เนี่ยไม่สมควรปล่อยไว้นะแม่
นั่นสิคะ วันนี้เนี่ยมิลินมีท่าทางแปลกๆไม่รู้เนี่ยมันไปทำอะไรกับมิลินไว้ โถมิลินหลานนะต้องมาสวยเข้ามันแท้ๆเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำมิลิน
โอ้จะบอกไม่ได้ทำอีกเหรอ
ไม่ได้ทำมิลิน
ฮะ ไม่ได้ทำอีกเหรอ
ที่รักเอาให้หนักเลยนะ
แก้ตัวอีกเหรอฮะ ถ้าแกบอกว่าแกเป็นคนลักพาตัวมิลินไปเนี่ย ฉันจะพาไปหามิลิน
จริงนะ พาไปหามิลินจริงๆนะ จริงๆนะ จะมิลินจริงๆนะ
แต่ว่าถ้าแกบอกว่าแกไม่ได้ลักพาตัวไปเนี่ยอย่าหวังว่าจะได้เจอเลย เห็นไหม
มิลิน จะได้เจอมิลินแล้วจะได้เจอมิลินแล้ว มิลิน
ฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายแกเป็นคนลักพาตัวมิลินไปใช่ไหม
ได้ได้ได้ เป็นคนพาตัวมิลินไปเอง
แม่ ได้ยินมันพูดยัง
วิน แม่ไม่อยากเห็นหน้ามันอีกจัดการมันซะ
แกแกโกหก
หน้าอย่างแกเนี่ยน่าจะเจอมิลินฮะอย่าหวังเลย เฮ้ย มิลิน
มิลิน มิลิน มาได้ยังไง ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่นอนพักผ่อนใครปล่อยมาเนี่ย
มิลิน มันนี่เลยนะ
โอ๊ย
มิลิน
หนูจะไปหานิ
มิลิน
ก นิก
นี่ นี่แกทำอะไรกับหลานฉันเนี่ยฮะ
มิลิน มิลิน
เขาไม่ได้ลักพาตัวหนูไปนะคะ คุณย่าปล่อยเขาเถอะ
มิลินลูก มิลินอย่าโดนมันหลอก มันเป็นคนพูดเองนะว่ามันลักพาตัวหนูไปอ่ะ
คนนี้โกหกคนนี้บอกว่าให้พูดว่าพาตัวมิลินไป
โอ้
คนนี้โกหก
ยังจะใส่ร้ายฉันอีกเหรอฮะ เอ้ย
เออ
วิน พอแล้ว
ไม่ได้ปล่อยมันไปง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ถึงมันจะบ้าถึงมันจะเอ๋อ แต่เมื่อกี้มันก็ปกป้องมิลินนะ
นิก เขาเป็นคนดีค่ะย่า หนูเห็นนิกที่ไรนึกถึงพ่อตีทุกที เหมือนพ่อตีกลับมาหาหนูอีกครั้งอ่ะ
มิลินลูกมันเทียบพี่อติไม่ได้เลยสักนิดนะ
มิลิน ย่าจะปล่อยมันไปก็ได้ แต่มิลินต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะกลับบ้านไปอยู่กับย่าแล้วก็เลิกติดต่อกับมันเด็ดขาดอ่ะ
ไปมิลิน ไปกันนะ กลับบ้าน
นิก
มิลิน
นิก
จัดการ
ไป
ย่าซื้อตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ให้มิลินชอบไหม
ไม่ชอบค่ะ
งั้น เดี๋ยวย่าแบ่งหุ้นในบริษัทให้ครึ่งหนึ่ง พอมิลินโตขึ้น ก็จะกลายเป็นคนรวย ที่อายุน้อยที่สุด ทีเนี้ยอยากจะทำอะไร อยากจะซื้ออะไรก็ทำตามใจได้เลย ไม่ต้องสน ดีไหม
ไม่เอาค่ะ หนูอยากเจอแค่นิก
จะอยากเจอมันทำไมไอ้จรจัดนั่นน่ะฮะ มันลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้เราเพราะหวังเรื่องเงินเราจะทำยังไง
เขาไม่ใช่คนลักพาตัวหนู เขาเป็นคนช่วยหนู นิกเขาดูแลหนูดีมาก เขาคือคนในครอบครัวหนู
มิลิน ทำไมพูดกับคุณย่าอย่างนั้นล่ะคะ
ฟังนะมิลิน พวกเราต่างหากคือครอบครัวของมิลิน มิลินก็เริ่มโตแล้ว คิดให้ดีๆก็แล้วกัน
ฉันเป็นลูกสะใภ้ ยอมเป็นวัวเป็นควายให้บ้านนี้มาตั้งนาน แต่อีแก่นี่คิดจะแบ่งหุ้นให้เด็กกระโปรงลงตั้งครึ่งหนึ่งเลยเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก
ขยะก็ต้องอยู่กับขยะนี่แหละ
ตอนนี้แม่คุณกำลังจะแบ่งหุ้นให้อีเด็กนั้นครึ่งหนึ่ง คุณต้องรีบทำอะไรสักอย่างละ
แกคนเดียวเลยฮะ มันได้ไอเด็กนั่นหายไปจากโลกตั้งนานแล้ว ฮัลโหลไอ้ รีบจัดการไอเด็กนั่นเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นเนี่ยมันได้สมบัติทุกอย่างแน่
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการให้
แค่นี้นะ เดี๋ยวฉันจะจัดการแกทีหลัง
โอ้ย คนที่ฉันเจอตอนนั้น ก็คือพวกแกสินะ
พ่อครับ พ่อส่งคนมารับผมหน่อยครับ
แกนี่มันซวยจริงๆเลยนะ ที่เกิดมาในตระกูลนี้เนี่ย
ถ้าแกไม่มาแย่งสมบัติกับเราตั้งแต่แรกนะ ชีวิตของแกเนี่ยก็คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้หรอก
นี่คือลูกชายผมที่หายตัวไป ทำตามที่ลูกชายผมบอก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็